แม่บุญล้ำแจกทองพี่น้องเอ๋ย ตั้งแต่สิบกันยาถึงสิบพฤศจิกาสองห้าหกห้าพ่อใหญ่ตามาส่งข่าวทั้งคนหนุ่มคนสาวชาวบ้านร้านประชาทั่วประเทศเขตแคว้นแฟนแฟนปลาร้าแม่บุญล้ำจะนำฝาปลาร้ามาแจกทองท่านมีฝาปลาร้ายี่ห้อตราแม่บุญล้ำส่งมาลุ้นทองคำนำส่งตู้ปนสองไปรษณีย์อุดมสุขกรุงเทพได้เก็บทองรหัสหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งนั้นพึงจำอร่อยล้ำลุ้นทองกับเจ้าของปลาร้าแม่บุญล้ำเขานำหน้าเรื่องปลาร้าส้มตำสร้อยสลึงต่อหนึ่งฝาปลาร้าแม่บุญล้ำส่งไปคว้าทองคำเดี๋ยวทำตามพ่อใหญ่ตามีฝาแดงขาวเหลืองโปรดชำเรืองดูนิดขนาดสี่ร้อยมิลลิลิตรมาตรฐานการปลาร้าหรือฝาขนาดบิ๊กไซส์ขวัญใจแม่ค้ารุ่นประหยัดเงินตราบรรจุมาสองกิโลสังเกตวันการผลิตต้องมีติดอยู่บนฝาและสัญลักษณ์รูปปลาตราเพชรดำฟูดถ้าได้ทองของรางวัลติดต่อฉันให้ไวสุดฉันเขียนไว้ในสมุดอุดใต้ฝาไม่กล้าโชว์พับยัดใส่ในฝาปิดตาให้เรียบร้อยป้องกันจดหมายน้อยของเราลอยออกมาโผล่ส่งตู้ปนสองตามท่องมานะคนโก้เห็นไหมล่ะน้องภรรยาตาใส่โชว์บาทสิโท กูขนาดสวยสวยสวยบาดใจหลายดี เอ เอเอ เอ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 